ภรรยาไม่ได้เป็นทายาทที่มีสิทธิ์ในการรับมรดกลำดับที่หนึ่ง ภรรยาถือว่าเป็นทายาทที่มีสิทธิ์ในการรับมรดกก็จริง แต่ภรรยาไม่ได้ถูกจัดอยู่ในทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกทั้งหกลำดับ เพราะว่าทายาทผู้มีสิทธิ์ในการรับมรดกทั้งหกลำดับก็คือญาติ เช่นลำดับที่หนึ่งก็คือลูก ลำดับที่สองก็คือพ่อแม่ ส่วนลำดับที่สามก็คือพี่น้องพ่อแม่เดียวกัน ส่วนภรรยาจะมีกฎหมายกำหนดเกี่ยวกับสิทธิ์ในการรับมรดกไว้โดยเฉพาะ เช่น ถ้าเกิดว่ามีลูก ภรรยาก็จะมีสิทธิ์รับมรดกเสมือนเป็นทายาทชั้นบุตร ก็คือภรรยาจะรับมรดกเท่ากับลูกคนหนึ่งนั่นเอง แล้วถ้าเกิดไม่มีลูก แต่ว่าพ่อแม่สามียังอยู่ แบบนี้ภรรยาก็จะมีสิทธิ์รับมรดกครึ่งหนึ่งกับพ่อแม่ของสามี สรุปก็คือถึงแม้ว่าภรรยาจะไม่ใช่ทายาทลำดับที่หนึ่ง แต่ภรรยาก็มีสิทธิ์รับมรดกพอๆกับทายาทลำดับที่หนึ่ง